มาค่ะ วันนี้นะคะ นี่เดี๋ยวแอดมินจะสอนวิธีต่อทั้งหมดสี่ดอกนะคะทุกคน พอเราได้ดอกที่สี่มาแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งของสามเราก็เอาหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็เว้นไว้นะคะ ที่แอดมินบอกเว้นไว้สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่ห้านะคะ เพราะว่าเราจะต่อสามอันนะคะ เราก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่ห้า แล้วเราก็จิ้มไปเลย ตรงนี้นะคะ เอาหลังชนกันเหมือนเดิมนะคะ อ้าว เดี๋ยวนับใหม่ สอง สี่ ห้า โอเค แล้วเราก็ทำแบบนี้ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกกลับมา นี่ค่ะ ก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วต่อไปก็ทำโซ่ เอ้ย ทำ x สี่ครั้ง สาม สี่ แล้วช่องต่อไปก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่หนึ่ง พลิกกลับมา ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะต่อสาม สามช่องนะคะทุกคน นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่หนึ่ง นี่ค่ะ เราได้สองหลักแล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะ ต่อไปหลักที่สาม โซ่หนึ่ง แล้วก็มาแบบนี้ แล้วก็ x หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน ได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะทำสองหลักนะคะ เว้นไปสองหลักนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะทำเว้นสองหลักเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สาม ทำเม็ดมะยม แล้วต่อไปก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ค่ะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ เว้นไว้สองอันเหมือนกันนะคะ แล้วต่อไปช่องต่อไปเราก็จะต่อปกตินะคะ ก็เหมือนเดิม สี่ เอ็กซ์ สาม สี่โซ่หนึ่ง แล้วก็นับหนึ่งสองแล้วก็มาอันที่สาม นะคะนี่ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็อย่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่โซ่หนึ่ง ก็เหมือนเดิมเลยนะคะนี่ โซ่หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นี่ค่ะ ต่อไปต่อช่องที่สามนะคะนี่ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็เหมือนเดิม อย่างนี้ค่ะ เห็นนะคะนี่ ก็จะได้อย่างนี้นะคะจะทรงรูปทรงจะเป็นแบบนี้นะคะ หนึ่งสอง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  นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อ่าแล้วต่อไปก็แอดมินก็จะเดิน ให้เสร็จนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามสี่หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ หนึ่ง สองสาม สี่หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปก็ หนึ่งสอง สามสี่หนึ่งสองสามเม็ดมะยม แล้วก็หนึ่ง สองสาม สี่ นะคะ หนึ่งสอง สามสี่หนึ่งสองสาม แล้วก็หนึ่งสอง สามแล้วก็สี่ นี่ค่ะแล้วก็โซ่หนึ่งตรงนี้แล้วก็ทำสี่ โซ่หนึ่งแล้วก็ตัดไหมเลยค่ะ นะคะแล้วก็ได้แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บไหมเลยนะคะ ค่ะการเก็บไหมของแอดมินก็จิ้มไปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็หาเข็มที่มัน ที่มันมีรูใหญ่ๆหน่อยนะคะนี่ค่ะ โอเคก็ได้แบบนี้ แล้วก็ตัดเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะ ต่อด้วย ดอก B นะคะ นี่ก็จะเป็นทรงแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะถักดอก B ตรงกลางนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำดอกเล็กแบบนี้นะคะ ดอก B นะคะ เราจะมาทำมาแล้วมาต่อใส่ตรงนี้นะคะ ช่องว่างนะ โอเค ก่อนอื่นขึ้นต้นโซ่หกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ ทำ C ทำเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ พอเพื่อนๆได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเพื่อนๆขึ้นต้นโซ่สาม นะคะ เป็นหลักแรกอย่างนี้นะ แล้วต่อไปก็ทำ F หนึ่งครั้งอย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปทำโซ่สาม แล้วก็ทำ F สองหลัก นะคะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง แล้วก็ทำสามโซ่สามนะคะ ไว้ขั้นนะคะ เราจะทำทั้งหมดแปดชุดนะ อ่า ต่อไปหลักที่ นี่ค่ะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำสอง F หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ทำ หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สาม เราจะทำทั้งหมดแปดหลักนะคะ แปดคู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไป คู่ที่เจ็ด อย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปกัน หนึ่ง สอง สาม ต่อไปคู่ที่แปด นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่พอได้แบบนี้เสร็จ เพื่อนๆทำโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ F แล้วก็จิ้มไปตรงนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ แต่ไม่ต้องดึงยาวนะคะ ดึงสั้นๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรานับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราได้แปดมุมแล้วนะคะ ต่อไป เพื่อนๆทำโซ่เจ็ดนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทำให้ครบทุกช่องเลยนะคะ มันจะได้ทั้งหมด แปดช่องนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ช่องที่สอง ห้าหกเจ็ด ช่องที่สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดช่องที่สี่ต่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ช่องที่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดช่องที่หก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดช่องที่เจ็ด อย่างนี้นะคะ และต่อไปช่องที่แปด ห้าหกเจ็ดอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะ เราก็จิ้มไปเลย นะคะทำ C ไปเลยจ้า นี่พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะ นับดูครบแปดหรือยัง โอเค ครบละ ต่อไปโซ่หนึ่งนะคะ แล้วต่อไปเพื่อนๆทำ x สี่ครั้งหนึ่ง สอง สองละ สาม สี่นะคะ แล้วแล้วตรงนี้นะคะเราจะทำโซ่สามนะคะ เป็นปุ่มนะคะ ปกติเราจะทำโซ่สามแล้วก็เป็นปุ่มให้มันเหมือนกันกับตรงนี้เลยนะคะ เหมือนกันเทคนิคเหมือนกันเลยนะคะ แต่สำหรับอันนี้แอดมินจะมาต่อให้ดูนะคะ ที่ตรงช่องว่างนี้นะ ครึ่งหนึ่งของสามเราก็เอาโซ่หนึ่งก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จับชิ้นงานมานะคะ อันนี้ด้านถูกนะคะ อันนี้ถูก แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้นะ อันนี้ด้านผิดนะ เราเอาด้านผิดกับด้านผิด อย่างนี้ค่ะ ด้านหลังกับด้านหลังชนกันนะคะ เทคนิคก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำ อย่างนี้เลย C โซ่หนึ่งหรือเพื่อนๆจะทำ X ก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดมินชอบแบบนี้มากกว่า มันจะได้ไม่ยาวเกิน แล้วก็ทำอย่างนี้นะ แล้วต่อไป ทำ สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่แล้วต่อไปช่องนี้ก็ สี่ เอ็กซ์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ อย่างนี้นะ หลังกับหลังชนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง ก็ทำแบบนี้ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ ที่เราต่อไว้นะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่หนึ่ง นี่ค่ะ แล้วต่อไปก็มาหลักต่อไป ช่องต่อไป ก็เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่สำหรับเข็มนะคะแล้วแต่ความชอบของ ของใครของมันเลยนะคะแอดมินชอบเอ่อเข็มเล็กๆนะคะ ปกติมันจะต้องใช้เบอร์สองนะคะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะคะแต่ว่าอันนี้ใช้เบอร์สี่ มันก็จะเล็กลงแล้วก็กระชับด้วยนะคะแล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่โซ่หนึ่ง แล้วก็จับชิ้นงานมา โซ่หนึ่ง อย่างนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สี่โซ่หนึ่ง นี่ค่ะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่องต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่โซ่หนึ่งนี่ค่ะ ก็หลังกับหลังชนกันเลยนะคะนี่ จิ้มหาเลยค่ะ เอายังไงก็ได้ค่ะขอให้มันอยู่ตรงกลางนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปก็หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่โซ่หนึ่ง นี่ค่ะหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวนะให้ดูก่อน นี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ดอก B นะคะ แอดมินขอเรียกคำว่าดอก B นะคะ ต่อไปพอได้แบบนี้เสร็จแล้วก็ สุดท้ายละ นะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วต่อไปก็ นี่ค่ะตรงที่เราขึ้นต้นโซ่ไว้แล้วก็ ตัดไหมเลยนะคะ นี่ แล้วก็เก็บเลยค่ะ เก็บก็เหมือนเดิมนะคะเทคนิคง่ายๆ เส้นมันใหญ่แต่ว่า รูเข็มมันเล็กนะคะ โอเค นั่นไง ดึงไม่ขึ้น แน่นเกิน ต้องใช้ครีมช่วย เสร็จเรียบร้อยค่ะ วิธีต่อนะคะ เพื่อนๆก็เอาไปต่อยอดเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้า แต่ถ้ามีเวลาหรืออะไรก็จะมา อัปเดตให้ดูนะคะ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนวิธีต่อนะคะ ดอก A กับดอก B นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการถักนะคะ สวัสดีค่ะ